ดีๆของพี่เขาทราย กาแล็คซี่กันบ้างนะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เขาทรายเขาได้จัดทำเหรียญเหรียญหนึ่งนะคะเพื่อที่จะนำเงินไปช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆนะคะและตอนนี้เนี่ยภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วนะคะกับเหรียญพ่อปู่ยี่กอฮงรุ่นรวยอมตะคือเขาทำขึ้นมาเพื่อให้คนบูชาแล้วก็นำเงินไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนะคะและพี่เขาทรายในฐานะประธานและคณะกรรมการจัดสร้างเหรียญก็ได้มอบเงินให้กับโรงพยาบาลตำบลสวนพริกจำนวน 100,000 บาทและโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอีก1 ล้านบาทค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบเงินบริจาคซึ่งงานนี้ยังมีคุณอาสุรชัยสมบัติเจริญและพี่ตู้ดิเรกมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้พี่เขาทรายก็ได้มอบเงินสนับสนุนการศึกษาให้ลูกหลานอดีตแชมป์โลก 31 คนสืบเนื่องมาจากผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะครอบครัวนักมวยหลายคนนะคะกลายเป็นคนตกงานไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวซึ่งพี่เขาทรายก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบริจาคสมทบในโครงการร่วมใจเขาทรายสู้โควิดอีกด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ คนในวงการบันเทิงรวมไปถึงประชาชนทั่วไปพยายามที่จะช่วยเหลือสังคมเท่าที่จะช่วยได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ